ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องสวนลุงเพ็ชรเรานะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดู อีกหนึ่งมะม่วงสายพันธุ์ จากไต้หวันนะครับ ก็เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยปลูกกระปุก ขนาดในกระถางขนาดนี้ครับในเข่งใหญ่เนี่ยก็สามารถให้ผลได้นะครับ อย่างที่เห็น นะครับ แต่ให้ผลผลิตคือปีนึงได้2 ครั้งนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยคือนี่เริ่มแก่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้เก็บ
เป็นกิ่งที่เราจำหน่ายไปจะเป็น
ก็คือกิ่งทาบใช่ครับทาบสูงประมาณ 1 เมตร
กิ่งทาบ กิ่งทาบค่ะขยายพันธุ์ด้วยการทาบนะคะ
ครับด้วยสูงประมาณ1เมตร
ผิวจะสีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสีนี้เลยครับ
เป็นสีม่วงเลยนะคะเป็นที่มาของ
ครับอ่อนมากครับลักษณะนี้ใช่
ชื่อ น้ำดอกไม้ม
น้ำดอกไม้สีม่วง่ ครับ
วงค่ะนะคะอันนี้ก็คือเป็นกิ่งพันธุ์ที่ปลูกอยู่ในเข่งนะคะแต่ เนี่ยค่ะลูกค้าสามารถปลูกในเข่งได้แต่ขอให้เข่งใหญ่นิดนึงก็ยังสามารถให้ดอกออกผลได้นะคะลูกนี้หนักประมาณ
ได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้ ก็ ใกล้เคียง
1 กิโลค่ะประมาณ
ใกล้เคียงเดียว
ใกล้เคียง1กิโลเลยค่ะนะคะค่ะถ้าเนื้อข้างในสีอะไรคะลุง
ก็สีเหลืองจะเหลืองสวยมาก
เนื้อในจะสีเหลืองใช่ไหมคะแต่ว่าผิวสีข้างนอก
แต่ถ้าลงดินเนี่ยมันลูกมันจะใหญ่กว่านี้เยอะนะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็คือนำเสนอน้ำดอกไม้ม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงค่ะ
ครับน้ำสีม่วง
รสชาติ
ก็รสชาติดีนะครับรสชาติดีอร่อยแล้วก็เนื้อละเอียด
หวาน ค่ะหอมหวานเลยนะคะ ปลูกประมาณ 1ปีก็ออกดอกให้ดอกให้ผลแล้วค่ะเพราะว่ากิ่งที่เราจำหน่ายไปจะเป็นกิ่ง
แล้วไม่มีเชื้อ ปีเดียวครับประมาณปีเดียวก็
ทาบ
ทาบ
จะเป็นการย่นระยะเวลาในการปลูกอะค่ะสามารถปลูกได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะค่ะสนใจ
จะเร็วครับ
น้ำดอกไม้สีม่วงติดต่อได้ทางช่องสวนลุงเพ็ชรพันไม้นะคะยินดีให้บริการค่ะ ไม้ผลพันธุ์ดีๆค่ะเนื้อในสีเหลืองนะคะหอมหวานมากค่ะนะคะเปรียบเทียบเท่าเต็มมือลุงเพชรเลยค่ะค่ะสนใจติดต่อได้ทางช่องสวนลุงเพ็ชรพันไม้หรือเบอร์โทรศัพท์
สวัสดีครับ
085-294-6251 แอดไลน์พูดคุยกันได้ค่ะหรือจะเข้าไปรับชมในเพจช่องสวนลุงเพ็ชรพันไม้ทาง Facebook นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกชาย